ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเองนะครับ กับช่องทำง่ายยากครับ วันนี้ ก็มานำเสนอ ลูกลอยนะครับ เช็คระดับน้ำครับ แบบง่ายๆนะครับ ทำเองนะครับ อ่า นี่ครับ เป็นขวดอะไรครับ นี่ ตามนี้เลยครับ อันนี้ข้างนอกถังนะครับ แล้วอันนี้ก็เส้นเอ็นตัวประมาณมิลนึง ข้างในนะครับ ผมก็จะลอย อ่า ขวดนะครับ ขวดโค้ก หนึ่งจุดห้า ลิตรไปนะครับ นี่ อ้าว เฮ้ย ฝาหายไปไหน เฮ้ย อืม อ่า นี่ครับ ลอยข้างในอยู่ตุ้มเหม่งตุ้มเหม่งนะครับ อืม นี่ ขวดโค้ก หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ อืม เส้นเอ็น หนึ่ง มิลนะครับ รูที่ผมเจาะตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องทำนะครับ ผมเป็นคนอยากรู้นะครับว่า ระดับน้ำเหลือแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่ เราทุกมาเติมนะครับ เป็นรถแบบรถน้ำนะครับ ทุกมาเติมใส่ในถังนะครับ อืม คือบางคนไม่ทำก็ได้นะครับ ไม่มีความจำเป็น แต่ผม เป็นคนอยากรู้นะครับ ว่าระดับน้ำผมอยู่แค่ไหนแล้ว ผมไม่ได้ต่อน้ำประปาเข้าถังนะครับ ผมเป็นรถทุกมาเติมนะครับ หรือว่าเป็นแบบ ต่อน้ำประปาเข้าถังก็ได้นะครับ เราก็จะได้รู้ว่า เอ่อ เวลาเราใช้น้ำเยอะนะครับ น้ำมันเติมเข้าถังทันไหม น้ำมันอยู่ระดับแค่ไหนนะครับ เราก็จะได้รู้ครับ เราก็จะได้ หยุดการใช้น้ำครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปั๊มเราจะพังได้นะครับ ก็จะเป็นปั๊มอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ทำเอาง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ใส่น้ำให้หน่อยหนึ่ง ก็มีอะไรครับ มีขวด หนึ่งอย่าง มีเอ็น แล้วก็ มี ขวดน้ำข้างในครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นขวดโค้กหรือขวดเป๊ปซี่ก็ได้นะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ ผมก็ มา นำเสนอไว้แค่นี้ครับ ผมทำลูกนี้ก็ลูกที่สองแล้วนะครับ อีกบ้านหนึ่งผมก็ทำไปแล้ว นี่ครับ เราก็จะได้รู้ครับว่า น้ำเราเหลือใช้เท่าไหร่นะครับ เอาไปต่อยอดอย่างอื่นได้นะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขออนุญาตไปทำงานก่อนครับผม